ถ้าปกติถ้าถ้าที่คนเขาทำจริงอ่ะ เขาจะเทราดเลยเทลงเลยเขาถึงกวาดนะ
นี่นะครับผม นี่นี่นี่
เขาเทลงแล้วเขากวาดเลย
ชมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ
อ่าใช่
ชุดยาว
เทลงแล้วกวาดใช่ไหม
ยาวเท่าไหร่นะผู้กอง
ที่ว่า สามเมตรแปดสิบ
สามเมตรแปดสิบนะครับหน้าเมตร
มันจะลาย
โจ๊ะเลย นะครับให้ดูลาย
เก็บรายละเอียด
ดูสี
เนี่ยตัวนี้มันขาด
โอ้ยสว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 ยจริงๆนะครับ นี่ดูลายไม้นะครับผม เนี่ย
นี่นี่ครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย
พอเราใช้น้ำมันเคลือบนะครับคาแรนเข้าไปนะครับ สีมันจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับสีลายไม้แบบธรรมชาตินะครับผม ลายคลื่นทะเลลายเสือลายอะไรก็ขึ้นมาเดี๋ยวพาดูลายคลื่นน้ำเห็นไหมครับ
ตัวนี้ต้องขัด ขัด
เนี่ยถ้าลายอย่างนี้เต็มหน้าเต็มหน้าแผ่นนะครับราคาจะสูงมากนะครับ เนี่ยนี่ลายเขาเรียกว่า
ตัวนี้ ตัวนี้ยังทาตัวนี้ทาดีกว่าตัวนี้นะเนี่ย
ลายเสือ เห็นไหมประมาณนี้ครับ
อืม
ตัวเนาะครับผู้กองเนาะเออใช้ได้ใช้ได้ครับ
เนาะ ไม่ได้
อืม
ยังเหลืออีกนะเหลืออีกประมาณสองแผ่นนะใหญ่ๆเนี่ยอืม
อ่าครับท่านไหนสนใจทักเข้ามานะครับ
อะไรสนใจครับ
อืมโต๊ะแน่นอน
อืมยังเหลืออยู่
อ่ะแล้วโอ้อันนี้อันนี้ยังเนาะอันนี้เดี๋ยว
ใช่
ปิ่นเสร็จเลย
ใช่อืม
อืม โอเคครับผม
อันนี้อันนี้ช่วยเก็บแล้วเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะพี่ มันมันยังมันยัง
อืม
มันยังเป็นคลื่นอยู่ใช่ไหม เราเห็นเราดูเราก็เห็นแล้ว
อืมใช่ครับ
แต่ตัวนี้มันเออมันมันถือว่าใช้ได้อยู่ตัวนี้
เออ ใช่ใช่ครับ เนี่ยเราต้องเก็บรายละเอียดกันอีกนะครับผม
โอเค
เนี่ยดูเล็กๆน้อยๆดูประมาณนี้นะครับ
ตัวนี้ใช้ได้
ดูให้เป็นแนวทาง นะครับว่าเราทำงานไม้งานสีงานมืองาน ใช้งานมือนะครับผมถือว่าโจ๊ะแล้วนะครับผมสวยงาม
ใช่
โอ้แผ่นนี้ แผ่นนี้ก็ลายดี
ใช้ได้
นะครับแต่ว่าแผ่นนี้ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวจะมือจับ นะครับ ประมาณนี้ โอ้ นี่ แผ่นใหญ่แผ่นใหญ่
กินข้าวเลยเนี่ยชอบกินป่ะ
ใหญ่คุณภาพใหญ่คุณภาพโอ้ฝั่งนี้นะครับ
แกง
นี่
เออ
แผ่นไม้จามจุรีนะครับหน้าเมตรนะครับผมยาวสามเมตร แปดสิบนะครับ ท่านไหนชอบไม้ท็อปไม้ ไซส์ใหญ่นะครับช่วงนี้ ถือว่าค่อนข้างที่จะหาไม้หน้าใหญ่หน้าเมตรได้ยากนะครับผม เนี่ยความหนาอยู่ที่สามนิ้วนะครับ ใช้ลงไปนะครับผมเก็บไว้ในที่ร่มเอาไว้รับแขกนะครับ ใช้ยาวๆเลยนะครับหลายคนหลายท่านว่าโอ้ยก็แค่ไม้จามจุรีมันไม่ใช่นะครับตอนนี้เป็นไม้เศรษฐกิจ
อย่าไปลูกอย่าไปลูกมันเงี้ยวไปแห้ง
ตอนนี้เป็นไม้เศรษฐกิจไปแล้วนะครับผม
นะเห็นไหมลอยแล้วอย่าไปลูก อย่าไปอย่าไปโดนอย่าไปโดนอย่าไปนะ ฮัลโหล